โอ้ยเจอแต่รถหล่อๆครับแม่ครับรีโวฮะฝากระโปรง เอ็มธนูทองนะครับฝากระโปรง คาร์บอนเอ็มธนูทองนะครับรถเป็นตัวยกสูง Prerunner 4 ประตูมันหนักหน่วงมาก 2.4 นะครับลงแม็กจากร้านกำมลกระยางมานะ KM5 นี่ KM5 นะฮะอยู่โซนปทุมก็ต้องไป ใส่แม็กร้านนากมลนะฮะน้องอยู่โซนปทุมธานีนะลงมาหาผมเส้นปราจีนบุรี304อยากเบิ้ลตัดเสาระเบิดจัดให้ครับกล่อง AI อัจฉริยะนะน้องไปถามมาว่าร้านอื่นเขาทำเบิ้ลตัดสับระเบิดได้ไหมบอกทำไม่ได้มาหาช่างแบงค์กันเลยฮะขับรถลงมา <coughs> วันนี้ก็เหนื่อยนะฮะนี่บ่าย 3 โมงแล้วช่างแบงค์ยังไม่ทานข้าวเลยนี่สติกเกอร์ได้เรียบร้อยกล่อง AI ครับ ECU Shop นะฮะ Ultra Boost 9,900 บาทนะครับมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับเข้าด่านได้แล้วก็จูนผ่านมือถือได้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับน้องแม็ก
สวัสดีครับ
ตัดดังไหม
ดังครับ
สับระเบิดแล้วนะ
ครับ
อ่ะจูนมือถือให้พี่ดูหน่อยสิ น้องใช้ Android นะฮะโทรศัพท์ Android นะครับ เข้าไปนะครับ บางคนถามว่ามันปิดเป็นรถเดิมๆได้ไหมปิดได้ปกติครับปิดเป็นเดิมๆก็ได้นะครับอ่ะจูนได้ 27% อ่ะวางนะครับ ปิดเป็นเบอร์0จะเป็นรถเดิมๆนะครับสติกเกอร์นี่ครับกมลการยางนะอยู่โซนปทุมธานีฮะแม็กไป KM5 นะฮะยางหนาๆนะฮะออฟลึกๆโหดๆนะครับ รีโวฮะตัวยกสูง Prerunner เครื่อง 2.4 ฟังเสียงเบิ้ลตัดสำหรับโหมด2กันเป็นยังไงอ้าวเบิ้ล บางคนถามว่าตัดยาวๆแล้วมันจะมีไฟโชว์ไหมไม่มีหรอกครับตัดยาวๆไปเลยก็ไม่มีไฟโชว์นะฮะอ่ะลองวิ่งกันครับอ้าวเสร็จที่หนึ่งนะ พร้อมแล้วไฟ นะครับน้องชายลงมาจากปทุมธานีนะฮะน้องแม็กนะครับ ก็ Prerunner ยกสูงหายอืดเลย Prerunner ยกสูงนี่หายอืดเลยนะฮะสำหรับรีโวเครื่อง 2.4 นะครับกระแสมาดีครับสำหรับรีโวฮะที่ไหนจูนเบิ้ลตัดสับไม่ระเบิดมีปัญหาไฟโชว์ก็มาคุยกันครับส่งข้อมูลมาทักมานะครับบางคนอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆภาคใต้ภาคเหนือก็ส่งกล่องมาจูนได้นะสำหรับรีโวนะตัวแทนผมมีฮะเบียร์โคราชครับลพบุรีฮะเจ้าแบงค์ลพบุรีฮะ มีหลายจังหวัดนะครับชลบุรีก็มีปทุมธานีก็มีครับนี่ครับรีโวครับหล่อจริงครับ